ด้วยเล่นด้วย
โอ้นี่ผมอ๋อ วันนี้คือทำให้พี่เจ็บตัวเยอะมากเลยนะ
ขอโทษ
เอาเก้าอี้มาเหยียบเท้าพี่อ่ะ คือขึ้นไปเล่นกับเขาหน่อยปะเขาเล่นคนเดียวมันใช่
เธอก็ขึ้นมันเล่นเลยเขาอยู่ข้างล่าง
เองต้องขึ้นเป็นเพื่อนเขา
เธอแน่นอนอย่าง เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอเธอเขานอนไปตื่นนึงเธอยังไม่เลิกเล่นเขาหลับไปตื่นนึงแล้วเธอยังไม่เลิกเล่นเนี่ยโอ้เธอจะติดอะไรเกินไป
ทีมพี่ทีมพี่หิมเป็นลม
อะ
อยู่ดีๆก็ล้มลงไปเลย
อุ้ยพาไปหาหมอเอ้ยเอาเธอเป็นไร
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง umim Channel อีกแล้วนะคะ คือวันนี้นะคะ ทุกคนจะมาทำคลิปแกล้งพี่ทีมอีกแล้วค่ะ ทุกคนไม่ได้ทำคลิปแกล้งมานานมาก นานมากๆเลยแหละเอาง่ายๆคือห่างหายจากการแกล้งแฟนไปนานอยู่นะ วันนี้จะมาแกล้งพี่ทีมแบบหนักหน่วงมากๆค่ะ ทุกคนจะแกล้งแรงเลยนะ ก็คือหยิมอ่ะจะแกล้งประมาณว่าคือหยิมติดเกมเกมหนึ่งมากๆเลยนะคะแล้วแบบว่าป่วยไม่สบายอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นลมล้มพับอะไรอย่างนี้ในขณะที่เล่นเกมอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอ่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง umim Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถึง 3,000 ไลค์ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแผนกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปเริ่มแผนนะคะ นี่เลยทุกคนก่อนที่จะไปแกล้งพี่ทีมกันนะ เดี๋ยวอิมนะคะจะมาแนะนำทุกคนก่อนนะคะ เกมนี้ก็คือเกม Ragnarok X Generation นั่นเองนะคะ ทุกคนคือหลายๆคนอาจจะเคยเล่นนะคะ แต่ว่าสำหรับอิมก็คืออิมยังไม่เคยเล่นนะคะ ทุกคน แต่ว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปพร้อมๆกันนะ คืออิมอ่ะหัดเล่นได้ประมาณ 2-3 วันแล้วค่ะทุกคน ตัวเกมเนี่ยเข้าใจง่ายมากๆ แล้วก็ภาพสวยมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ 3D อย่างนี้นะคะ ทุกคนดูตัวเกมนี้ ตอนนี้นะอิ่มเล่นไปแล้วนะคะ ได้อยู่ที่เลเวล 19 จ็อบก็อยู่เลเวลที่ 15 นะคะ ทุกคนนี่นะ ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคน มาก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาอธิบายก่อน Ragnarok คือเกมอะไรนะคะ เกม Ragnarok X Generation นะคะ หรือว่าเกม ROX นะคะ เป็นเกมแนว MMORPG ค่ะทุกคนนี่ คือระบบภายในเกมอ่ะจะเป็นการแบบย้อนคืนความคลาสสิกของ Ragnarok ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คของ Ragnarok คือเอาง่ายๆนะ หัวใจของ Ragnarok อ่ะคือมันยังอยู่ค่ะครบค่ะทุกคน คือมันแบบยังมีอยู่ในตัวเกมนี้ ระบบเกมนี้นะคะ มันเป็นแบบการอัปเกรดใหม่เลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นภาพแบบสวยงามมากกราฟิกคือแบบอลังการสุดยอดมากเลย คือตัวละครก็น่ารักมากเลยนะคะ กราฟิกนะคะก็จะเป็นแบบแอนิเมชัน 3D ประมาณนี้นะคะ ทุกคนดูคือน่ารักมากๆ อีกอย่างนะคะ ทุกคนยังมีเนื้อหาเดิมของ Ragnarok อยู่ด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆ เวลาที่เราแบบไปลง dungeon story อะไรต่างๆนี้นะคะ คือจัดเต็มค่ะทุกคนสำหรับคนที่เคยเล่น Ragnarok นะคะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอน คือหยิมอะยังไม่เคยเติมเกมนี้เลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าของนี่แบบได้เยอะแล้วนะดูบอกเลยนะคะว่าเกมนี้ไม่เติมก็เทพได้นะคะ ทุกคนอิ่มเชื่อจริงๆอ่ะ พูดถึงเรื่องการเติมนะคะสำหรับใครที่อยากเติมก็เติมได้นะ คือสกุลเงินในเกมนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด 3 สกุลเงินนะคะ ทุกคนนี่คืออันนี้คือ diamond ที่เราต้องเติมเข้าไปนะคะ มันแบบเนี่ยสมมุติเอาเป็นแบบรถอะไรอย่างนี้นะคะ ที่จะเป็นแบบยานพาหนะของเราอะไรประมาณนี้ค่ะ อันที่ 2 ตัวนี้จะเป็นคริสตัลสามารถเอา diamond นะคะมาแลกเป็นคริสตัลได้นะ สกุลเงินเซนี่ก็แลกได้หลายอย่างนั่นแหละ แต่ว่ามาจากไหนทุกคนอาจจะงงก็คือสกุลเงินตรงนี้นะคะ มันจะ drop มาจากแบบเราทำ quest สำเร็จอะไรอย่างนี้มันก็จะให้มานะหรือว่าเราไปลง dungeon อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าของน่ารักมากๆ ซึ่ง 3 สกุลเงินตรงนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าโครงสร้างเศรษฐกิจนี่ดีมากๆนะ มันจะมีแบบตลาดกลางอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถแบบแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ด้วยนะ บอกเลยนะคะว่า story ในเกมนี้คือเข้มข้นมากๆนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นนะคะ อิ่มจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ สามารถไปโหลดกันได้ แล้วก็จะมีแฟนเพจของ Ragnarok X Generation ด้วยนะคะ อิ่มทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ลองไปกดติดตามได้นะคะ แล้วก็ search หาข้อมูลได้เลย ก็ทุกคนก็รู้จักกับเกม Ragnarok ไปแล้วใช่ไหมคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการแกล้งพี่ทีมกันค่ะทุกคน คืออิ่มมันจะเล่นเกมต่อหน้าพี่ทีมแบบให้เห็นว่าอิ่มติดเกมนี้มากๆเลยนะคะ แบบเล่นทั้งวันทั้งคืนอะไรประมาณนี้จนพี่ทีมบ่นแล้วก็เริ่มแผนการแบบป่วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่ทีมจะเป็นห่วงอิ่มมากแค่ไหนนะคะ อิ่มว่าโดนด่าแน่เลย อ่ะไปตอนนี้พี่ทีมอยู่ข้างค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเล่นข้างล่าง เอาง่ายๆคือเล่นตรงไหนก็ได้ที่พี่ทีมอยู่ให้พี่ทีมเห็นนะอ่ะไป
ทำอะไรที่รักทำ quest ไปเรื่อยๆเลยที่รักทำ
ไม่เขาต้องซื้อเตงแอบเติมไปหรือยังเนี่ยฮะ
ป้าไม่ได้เติมเลย
ใช่เหรอ
เกมไม่ต้องเติม
มันมีกี่อาชีพอะเตง
ฮะเกี่ยชีพบอกก็เยอะเยอะเลยแหละมันไปย่อยได้อีกอ่ะ
มีกี่อาชีพ
อืม
เตงไม่รู้หรอว่ามันมีกี่อาชีพ
อาชีพมันเยอะอะเขาไม่รู้อ่ะที่รักมันเยอะมากเลยอาชีพ
A few moments later.
มันจะให้เลือกเวล เลือกอาชีพเวลไหน
อีกไม่นานนี่แหละ ตาม
หยิบเลยแหละ
เตงเขานั่งด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
โอ้ดีผม แต่วันนี้คือทำให้พี่เจ็บตัวเยอะมากเลยนะ
ขอโทษ
เอาเก้าอี้มาเหยียบเท้าพี่อะ เติมไปหรือยังเนี่ย
ไม่เตงเกมมันแต่งงานกันได้ด้วยเหรอเดี๋ยวเธอมาแต่งกับเขานะ
ไม่เขาไม่แต่งกับเธอ
ไม่เธอต้องแต่งกับเขา
มันเป็นเฟซได้ถ่ายรูปอ่ะ
พี่หนูว่ามีคนถ่ายรูปกับผู้ชาย
เฮ้ย ดีเมอร์ไปไหน
ดีมอยู่ไหนวะดีมดีม
แบตเขาจะหมดอ่ะ
เธอก็ไปหาชาดิเตงเขาก็จะหมดเหมือนกันอย่ามาแย่งเขา
เอง เธอขึ้นไปเล่นกับเขาหน่อยปะเขาเล่นคนเดียวมันไม่ได้
เธอก็ขึ้นมันเล่นเลยเขาอยู่ข้างล่าง
เองต้องขึ้นเป็นเพื่อนเขา โอ้ย เขาเล่นจนแบตหมดไปอีกรอบนึงนะเนี่ยเขาไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เขาจะไม่40แล้วเธอเรื่องอะไรน่ะ
โอ้ยเขาเลยแล้ว40อ่ะ
นะเฮ้ยเขาว่าเขาเล่นนานหลายชั่วโมงแล้วเธอ40แล้ว
นี่เปิดเครื่องเลยแหละ เจเขายังไม่กินข้าวเลย
เธอก็ไปหากินดีมาบ่นแล้วเธอจะได้กินไหมล่ะทีรัก
A few inches later.
มาเล่นต่อเล่นต่อ
เธอเล่นอะไรเธอก็พักมั่งดิเขายังพักเลยคุณนั่นเล่นเนี่ยเล่นเยอะเกินได้พักมั่งยังเนี่ยแต่เช้าเนี่ย
เรียกเลยแบตหมดไปรอบนึงแล้ว
โอ้เล่นเกินบางที
2 hours later.
เธอเดี๋ยวเขาจะนอนแล้วนะเขาไม่เล่นนะ เขาจะนอนง่วง เธอได้นอนยังเนี่ย มันจะเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยหรอเธอเขานอนไปตื่นหนึ่งเธอยังไม่เลิกเล่นเลย
เขาตีเขาอยากเล่นนะเขาเล่น
เขาหลับไปตื่นหนึ่งแล้วเธอยังไม่เลิกเล่นเนี่ยโอ้เธอจะติดอะไรเกินไป นอนได้แล้วเธอ โอ้หลับมาตื่นหนึ่งเธอก็ยังเล่นอยู่เนาะ กี่โมงแล้วน่ะ กี่โมงแล้ว
คืนแล้วมั้ง
โอ้เธอเขานอนไว้ตั้งแต่3 ทุ่มเธอยังเล่นอยู่เหรอ เลิกเล่นได้แล้วเธอเล่นอะไรขนาดนั้นเล่นไม่พักเลยอ่ะเธอจะเลิกว่าพักเธอจะพักวะเนี่ยเธอจะพักไหม
เดี๋ยวเขาลงไปหาน้องมันก่อน
โอ้เธอจะเล่นอะไรขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวเขาลงไปหาน้องมันก่อนน้องมันยังไม่นอนเลยเล่นมาตั้งแต่เย็นละ
เธอเล่นเธอก็พักมั่งไม่ใช่เล่นในขนาดนี้จะบอกว่าลงไปเล่นอีกอ่ะ เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นอะไรหรอกเล่นขนาดนี้เธอ เอาอุตส่าห์พูดด้วยความหวังดีน่ะ
พี่ อิ๋มเป็นไร ทีมพี่ทีมพี่หิมเป็นลม
ฮะ
อยู่ดีๆก็ล้มลงไปเลยเมื่อกี้เลยลงไปเมื่อกี้ไม่รู้ว่า
โอ้เป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้ตกบันไดหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่อิม หายาดมมาเร็ว
พี่
พี่
ของพระทำไม
เฮ้ย
พี่อิม
ไม่
ทีม
พัดลมไอ้
พี่ทีมดูพี่อิมเร็ว
น้องเป็นไรเฮ้ย โอ้เขาบอกแล้วเธอว่าอย่าเล่นเกมเยอะอย่าเล่นเกมเยอะลุกขึ้นมา
เดี๋ยวเขาปวดหัวแล้ว
ไม่พี่เขาปวดหัวอยู่
เธอเป็นไร
หายาดมเร็ว
เนี่ยเธอเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนน่ะเธอเห็นปะ
พี่อย่าเพิ่งพูดตอนนี้เลยเดี๋ยวมันรีบเป็นไมเกรนหรือเปล่า
ทำไงดีวะไปหาหมอวะ ไปหาหมอวะอย่างเงี้ย
ใช่พี่ต้องอุ้มมาแล้วไหวไหมเนี่ย
ไม่เขาอุ้มไม่ไหว ลุกเร็วเขาไม่ไหวเธอตัวเขาหนักจะตาย
ไหวปะพี่ช่วยกันนิดนึงหน่อยดิช่วยกันนิดหน่อย
เออจับฝั่งนี้ช่วยหน่อย เฮ้ยไปหาหมอเอ้ยเอาเธอเป็นไร
พี่ทีมอุ้มเลยพี่
พี่ทีมพยุงพี่อิมเร็ว
เฮ้ย
ทีมอุ้มเลย
พี่ทีมอุ้มพี่อิมเร็ว
พี่
อุ้มไม่ไหวดิ
เอาผ้าห่มปิด
เธอลุกก็ลุกลุกไหวก็ลุกดิเร็ว
ยังไม่รู้อีก ยังไม่รู้อีก
อืม
พี่หนูเวลสูงขึ้นแล้วนะนำพี่ไปแล้วนะเวลหนูอะ
อะ
อะไรรู้อะไร
ตามพี่ไปแล้วเหรอเร็วๆฟุกทำ quest รีบทำ quest เร็วๆ
เอา quest ก่อนทำ quest
ได้ผมทำ quest ก่อนผมทำ quest ก่อนพี่เป็นไรอ่ะสะดุดเหรอพี่
เมื่อกี้พี่ลงไปนอนเล่นกับพื้นทำไมอะ
เออ
เมื่อกี้พี่ลงไปนับฝุ่น
อ๋อ
อ๋อ แล้วที่บอกปวดหัวพี่
มันแบบคิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วแบบ
อ๋อ
อยากกระทืบแฟนขึ้นมาทันทีที่มีเรื่อง
อ๋อ
อ๋อ
หนึ่งอยากเคลียร์มากเลย
เรื่องอะไรพี่เขาแอบผมได้ข่าว พี่ทีมเอาตังค์ไปเติมเกมนี้ ROX
เต้งพูดมา
เขาไม่ได้อัดเลย
เตงเติมหรือยัง
อย่า
พี่เติมไปแล้ว 10,000
เตงเติมไปหรือยัง
10,000 พี่
ยังไม่ได้เติม
สรุปเตงเติมหรือยังเอาตังค์คืนน้องมาหรือยัง
เอาคืน
ยัง
ขโมยตังไอทีมไป
แล้ว
ขโมยตังค์ดีไป
เอาคืนแล้ว
ยังพี่ยัง
ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะกับการ แกล้ง
โอ้
โอ้โห เบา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 
ขนาดนี้ ถ้าเธอจะจับหน้าเขาขนาดนี้เธอตบเขา
โอ้ขอหยอกขอหยอกถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ไปโหลดเล่นกันได้นะคะเดี๋ยวอิมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ในใต้คลิปให้นะ แล้วก็สามารถกดเข้าไปกดไลค์แฟนเพจได้นะคะ ทุกคนมีของรางวัลแจกด้วย
เขาไปเก็บเวลต่อกันนะเธอเขาจะเวล50ละ
อ่ะ
เกิ
เดี๋ยว
น
มันเรียกตันเท่าไหร่
เดี๋ยวขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะทุกคนตอนนี้คือทุกคนติดมากไม่เชื่อคือทุกคนเล่นกันหมดเลย
นี่ครับ
ใครเล่นไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยไม่มี
โอ้โห
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย